ถามถึงข่าวนิดนึงครับว่า
บอกจะยกขันหมาก
บ่นๆกับเพื่อนอยากจะยกขันหมากไปขอแล้ว
ไปขอลีเดียนี่ยังไง
<laughs> ไม่มีครับจริงๆแล้วข่าวนี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนเหมือนกันว่า
อืม
จริงๆแล้วผมมันต้องถามพวกพี่ว่าผมจะแต่งเมื่อไหร่ <laughs> เพราะว่าน่าจะรู้ดีกว่าผมอ่า อ่าอยู่ดีเดียก็ก็ถามผมเหมือนกันบอกว่าเอ้ยอยู่ดีๆมีข่าวว่าเราจะแต่งงานกันเหรอ
อืม
มีคนมาถามว่าเยอะแยะเลยผมว่าเออก็ก็แปลกดีมันก็เป็นช่วงๆแหละบางที
อืม
อ่าคนเขาก็พยายามจะคิดเรื่องประเด็นให้พวกเราอยู่แล้วแหละ ช่วงก่อนก็จะเป็นเรื่องประเด็นว่าเดี๋ยวก็จะเลิกกันแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็น จะแต่งงานกันแล้วก็ก็ขอบคุณที่ให้ความสนใจแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่มีโครงการที่จะแต่งงานครับ
แต่เรามีไปบ่นๆอะไรกับใครไหมครับว่าอยากมีครอบครัวแล้วอยากจะอะไรอย่างงี้ป่ะ
อืม
ไม่มีครับผม happy กับชีวิตแบบนี้
อืม
ตอนนี้ก็ ไม่ค่อยมีเวลาทำอย่างอื่นแล้วครับก็ทำงานซะส่วนมากแล้วก็เดียก็ยุ่งๆด้วยช่วงนี้ก็เป็นไอ้ซุปตาคอนเสิร์ตของเขาก็จะก็วุ่นสุดๆอ่ะ ก็เลยไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งให้พร้อมๆทั้งคู่
ได้ อืม
เดียก็ยังเด็กเด็กอยู่จริงๆ ถ้าพร้อมแต่งแล้วเดี๋ยวประกาศแน่บอกอยู่แล้วครับ
มีมีคิดคิดบ้างไหมคะ
มีคิดไว้บ้าง ทุกคนก็ก็คิดถึงว่า ว่าตัวเองก็จะมีครอบครัวหรือว่าแต่งงานเมื่อไหร่ก็ก็มีคิดไว้บ้างแหละแต่ว่า ในช่วงเร็วๆนี้นี่ยังไม่มีโครงการที่จะแต่งกัน
เอาฉลองหกปีก่อนใช่ไหมคะหกปี
ฉลองหกปีเออใช่เพราะจะถึงอ่า anniversary แล้วน่าจะ
วันไหน
อ่าเร็วๆนี้แหละครับประมาณเดือนเดือนหน้า
อืมมีเตรียมอะไรมาหรือยัง
เตรียมไว้หรือยังยังไม่เตรียม
ของขวัญ
ยังไม่เตรียมยังไม่เตรียมเลยครับเดี๋ยวอ่ารอให้ใกล้ๆก่อนเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อืม
ในข่าวว่าจะถือโอกาสครบรอบหกปีนี่ขอแต่งงานอะไรอย่างงี้ มีวางแผนมีอะไร
<laughs> เอ่อยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
แล้วแบบว่าครบรอบหกปีจะมีไปฉลองฉลองกันแบบว่าสองต่อสองกันที่ไหนบ้างไหมครับ
เอ่อยังยังไม่รู้เลยว่าจะได้โอกาสไปเที่ยวเพราะว่าช่วงนี้เอ่อละครผมก็
อืม
on air สองเรื่องละ
อืม
เดี๋ยวไอ้เส้นตายสลายโสด on แล้วก็เดี๋ยวเอ่อปลายเดือนก็จะเป็นเสาร์ห้า
อืม
เดี๋ยวคงจะต้องรีบปิดกล้องคงไม่มีเวลาหรอกจนถึงสิ้นปี
คิดว่าคิดว่าเคล็ดลับอะไรที่แบบว่าเราหวานกันได้หกปีขนาดนี้ครับเคล็ดลับ
หวานก็หกปีก็ คุยกันเยอะๆเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่วันแรกที่ที่รู้จักกันที่เจอกัน
อืม
แล้วก็จะได้ไม่มีเซอร์ไพรส์ก็อย่างนี้แหละครับก็อยู่กันได้ สบายๆ
อืมก็ happy
happy ดีครับ
โอเค